คนที่เกิดวันพุธนะคะตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 พฤศจิกายนนะคะเดือนหน้านี้เองค่ะ15 วันนี้ดวงการงานคนที่เกิดวันพุธจะเป็นอย่างไรนะคะหลายคนคอมเมนต์ว่าพุธกลางวันบ้างกลางคืนบ้างอาจารย์นำทั้งกลางวันและกลางคืนมาเป็นคำทำนายกลางค่ะดังนั้นกลางวันและกลางคืนเนี่ยฟังได้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะเขาบอกดวงการงานคนที่เกิดวันพุธค่ะในช่วงนี้นะคะต้องบอกคุณรับผิดชอบงานหลายอย่างทำให้เกิดภาวะความเครียดนะคะทำให้งานบางอย่างล่าช้าลงตั้งสติให้ดีค่ะต้องบอกนี้ค่ะดวงการงานเนี่ยต้องบอกไม่ได้แย่นะต้องบอกนี้คนที่เกิดวันพุธค่ะตั้งแต่วันที่1ถึง15พฤศจิกาเนี่ยดวงการงานไม่ได้แย่เขาบอกว่าการงานเนี่ยใครทำค้าขายออนไลน์นะคะก็จะมีงานเข้ามามารุมมาตุ้มนะคะเนื่องจากว่าฟ้าเปิดไงทุกอย่างเริ่มดีขึ้นสิ่งต่างเริ่มดีขึ้นใครทำธุรกิจค้าขายยอดขายเริ่มเยอะขึ้นมันเหมือนอั้นจากเดือน2เดือนที่ผ่านมาเดือน2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับยอดขายไม่ดีมันอั้นมันเงียบทั้งหมดแต่พอ1พฤศจิกามาเนี่ยฮะทุกอย่างเนี่ยจากสิ่งที่อั้นเนี่ยจะเข้ามารุมมาตุ้มหมดเลยใครทำค้าขายออนไลน์เตรียมตัวนะคะโดยเฉพาะคนที่เกิดวันพุธฮะยอดขายจะถล่มทลายแต่หลังบ้านต้องทำให้ดีค่ะต้องเตรียมความพร้อมให้ดีไม่งั้นเนี่ยงานที่เข้ามารุมมาตุ้มจะทำให้เราเสียหายฟังดีๆนะคะเช่นยอดขายจะเข้ามาพร้อมกันทีเดียว 200-300 ชิ้นแบบเนี้ยซึ่งคุณเองมีในสต็อกไม่ถึงหรือว่ามีคนโทรศัพท์เข้ามาเยอะมากอั้นทุกเรื่องราวทั้งหมดเตรียมความพร้อมให้ดีนะคะ 1-15 พฤศจิกาค่ะดวงการงานเนี่ยจะเข้ามารุมมาตุ้มจนถึงขั้นเสียหายได้นะคะดังนั้นอย่างที่อาจารย์บอกว่าหลังบ้านต้องเตรียมความพร้อมให้ดีสำหรับใครหลายคนค่ะที่ทำงานประจำนะคะก็จะมีงานเตรียมตัวมีงานเข้ามาล้นมือจากงานที่ดองและกองไว้ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยงานก็จะเข้ามาทำให้เครียดมากมายจะทำให้เรารู้สึกว่าอุ๊ยตายแล้วทำไมงานมารุมทีเดียวเพราะ1พฤศจิกาค่ะข้อแรกเลยคือเป็นการเปิดสกราชนะคะเปิดสิ่งต่างๆเนี่ยให้ทุกอย่างเริ่มกลับมาปกติงานก็จะมารุมมาตุ้มดังนั้นดูแลดีๆทำให้ดีค่ะแล้วทุกอย่างจะดีในเรื่องของงานค่ะส่วนดวงการเงินเป็นอย่างไรนะคะเขาบอกแบบนี้ค่ะ ความกังวลใจเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าด้วยตัวเราเองค่ะนะฮะเรื่องเงินต่างๆเนี่ยมีปัญหาตั้งแต่ 2-3 เดือนที่ผ่านมาดวงการเงินสำหรับคนเกิดวันพุธไม่ว่าจะเป็นกลางวันและกลางคืนเนี่ยที่ผ่านมาจ่ายเก่งเละเทะนะคะที่ผ่านมาโดยส่วนใหญ่เนี่ยคืออำนาจซื้อในมือเรานะคะซื้อทุกอย่างขาดการวางแผนค่ะดังนั้นเนี่ยที่ผ่านมาเดือน2เดือน3เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราคิดว่าการที่เรา การที่เราซื้ออะไรก็ตามแล้วมีประโยชน์สำหรับเดือนถัดไปสุดท้ายสิ่งที่ซื้อมาไม่มีประโยชน์อะไรเลยค่ะเลยทำให้นะคะเดือนพฤศจิกายนตั้งแต่วันที่1ถึง15เนี่ยมานั่งเสียดายเงินนะคะสำหรับดวงเรื่องของการเงินเนาะมานั่งเสียดายเงินจากสิ่งที่จ่ายไปจากเดือน2เดือนที่ผ่านมาแต่ดวงการเงินใน15วันนี้ก็ไม่ได้แย่แต่มันก็เดินของมันไปได้เรื่อยๆก็ถือว่ายังโชคดีนะคะดวงการเงินคนเกิดวันพุธไม่ว่ากลางวันกลางคืนถือว่าการเงินเนี่ยยังไปได้เรื่อยๆไม่หวือหวาไม่สุดไม่แย่แต่ก็ไปได้เรื่อยๆนะคะดังนั้น15วันแรกเนี่ย1ถึง15ถือว่าดีเรื่องการเงินค่ะนะคะมาสู่ความรักนะคะเขาบอกแบบนี้ค่ะ เรื่องของคนโสดนะคะไม่ว่าจะเป็นพุธกลางวันหรือกลางคืนก็ตามคนโสดฟังดีๆค่ะเขาบอกช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ตัวเราเองค่ะเหงามากเหงาที่สุดเหงาแล้วเหงาอีกเหงาเหงาเหงาจนต้องตะกุยข้างฝาเลยนะคะหรือบางทีก็ต้องแบบประมาณว่า แบบเหงาหงอยอะเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาแบบนี้ค่ะอาจารย์บอกเลยค่ะว่าช่วงระหว่างนี้คนโสดต้องมีสติให้มากนะคะไม่งั้นเนี่ยความเหงาจะทำให้ทุกอย่างพังนะคะ บางทีการที่เราเหงาเนี่ยหรือบางทีการที่เรารู้สึกว่าเราโสดมานานนะคะบางทีเราคว้าใครมาก็ได้ไม่ได้นะคะต้องบอกนี้ค่ะบางทีเราใช้จังหวะช่วงความเหงาเนี่ยไปคว้าใครมาแล้วนะคะคิดว่าการไปคว้าในครั้งนั้นเนี่ยจะมาทดแทนสิ่งที่เหงาได้กลับกลายเป็นภาระนะคะท่านผู้ชมขาดิฉันเรียนให้ทราบเลยค่ะดังนั้นช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงจังหวะคนโสดขอให้โสดอยู่ก่อนอย่าใจร้อนเพราะจังหวะชีวิตยังไม่ใช่แต่ถ้าเกิดคุณไปคว้ามาในระหว่างที่คุณเหงาเนี่ยคุณจะได้แค่มาเติมเต็มเรื่องความเหงาแต่ความรักคุณจะไม่ได้คนโสดอย่าเพิ่งมีความรักในช่วง15วันนี้นะคะ1-15 พฤศจิกายนงดเรื่องความรักสำหรับคนโสดค่ะส่วนคนที่มีคู่นะคะเขาบอกแบบนี้ค่ะช่วงระหว่างนี้เป็นช่วงที่เราเนี่ยฮะนะคะจะต้องพูดคุยนะคะด้วยสตินะคะอาจจะต้องพูดคุยกันด้วยเหตุและผลที่สำคัญเนี่ยค่ะบางทีเนี่ยต้องบอกว่าคนเกิดวันพุธจะมีอยู่หนึ่งข้อคือเขาบอกมีอีโก้สูงนะคะ ลองถามคนเกิดวันพุธฮะนะคะคนเกิดวันพุธที่กำลังชมไลฟ์อาจารย์อยู่ตอนนี้ใครที่เกิดวันพุธนะคะใครที่เกิดวันพุธฟังดีๆนะไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนโดยเฉพาะเรื่องความรักเนี่ยอีโก้เยอะนะคะหนึ่งคำขอโทษขอไม่เป็นไม่รู้จักการใช้คำขอโทษนะคะคำขอโทษไม่เคยหลุดออกจากปากค่ะนะคะแม้กระทั่งผิดนะคะข้อที่2ไหลลื่นเลื่อยแม้กระทั่งผิดต่างๆก็ไม่ยอมที่จะปริปากในการขอโทษดังนั้นเนี่ยต้องบอกความรักสำหรับคนมีคู่เรื่องเนี่ยสำคัญนะคะเมื่อมีอีโก้เมื่อมีสิ่งต่างความรักก็ไม่สมบูรณ์แบบ บางทีความรักยอมกันได้แต่คนเกิดวันพุธไม่ยอมค่ะปล่อยให้เรื่องราวมีเรื่องราวมากมายปล่อยให้เรื่องราวต่างๆแทนที่ขอโทษคำเดียวแล้วจบนะคะแต่มันจะไม่จบเพราะไม่ใช้คำว่าขอโทษดังนั้นต้องบอกเลยค่ะคนมีคู่ในช่วงวันที่1ถึง15พฤศจิกาเนี่ยอาจจะมีเหตุผลในการทะเลาะกันอาจจะมีเรื่องราวต่างๆเกิดจากเรานะคะถ้าใช้คำขอโทษได้ให้ใช้คำขอโทษอย่ามีอีโก้เด็ดขาดค่ะเพราะอีโก้สำหรับคู่รักเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างพังนะคะบางทียอมหน่อยนะคะหรือว่าเปลี่ยนแปลงหน่อยทุกอย่างจะดีมีคนบอกอาจารย์ขาแม่นมากค่ะหนูเกิดวันพุธตรงมาก คืออย่างที่บอกค่ะอีโก้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะบางทีความรักความสัมพันธ์บางทีเนี่ยให้เรามองคิดดูดีๆว่า คู่รักของเราเนี่ยบางทีเขาเองเขามีภาระเขาเหนื่อยสิ่งต่างๆบางทีเราเองน้ำคำก็ได้บางทีน้ำคำไม่ได้น้ำใจก็ยังมีน้ำจันไม่น้ำคำก็ยังมีดังนั้นสิ่งต่างต้องดูแลดีๆนะคะโดยเฉพาะเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่ค่ะนะคะแล้วจะคลี่คลายดีในวันที่1ถึง15พฤศจิกาค่ะส่วนเรื่องสุขภาพนะคะต้องบอกแบบนี้ค่ะนะคะมีภาวะปวดหัวไมเกรนนะคะแล้วก็ชีวิตโดยส่วนใหญ่อย่างที่อาจารย์บอกค่ะว่า แนะนำนะคะให้เราเนี่ยค่ะ มีการออกกำลังกายนะคะมีการแบ่งจัดสรรเวลาให้ดีค่ะเพราะคนเกิดวันพุธฟังดีๆค่ะอันนี้จริงไม่จริงคอมเมนต์เลยนะอันนี้จริงไม่จริงช่วยคอมเมนต์หน่อยค่ะคนเกิดวันพุธโดยส่วนใหญ่นอนไม่เป็นเวลาพักผ่อนไม่เป็นเวลาเวลาที่จะนอนกลับไม่นอนค่ะบางคนก็เล่นโซเชียลเล่นมือถือตีหนึ่งตีสองตีสามก็ไม่ยอมนอนบางคนก็ไม่ดูแลสุขภาพบางคนก็ติดซีรีส์จนแบบยาวเลยค่ะจริงครับเนี่ยมีคนบอกจริงครับไม่นอนนะคะไม่นอนไม่พักผ่อนแต่พอเช้ามาก็หงุดหงิดไม่ได้หงุดหงิดแล้วค่ะหงุดหงิดจากการที่ไม่ได้พักผ่อนนั่นคนเกิดวันพุธสุขภาพจะมีปัญหาเรื่องเดียวที่เป็นปัญหาหลักคือการพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วนอนไม่เป็นเวลาบางทีก็ ไม่บริหารเวลาให้ดีนั้นเกิดปัญหาเรื่องสุขภาพได้โดยเฉพาะเรื่องของความเครียดนะคะเมื่อนอนน้อยก็เหวี่ยงจริงไหมคะถ้าจริงคอมเมนต์เลยค่ะเมื่อนอนน้อยก็เหวี่ยงนะคะนี่ไงจริงค่ะอาจารย์จริงค่ะเนี่ยเขาบอกวันพุธนอนหลับยากไม่คิดจะหลับหรือเปล่าบางทีเป็นแบบนี้ด้วยนะคะไม่ใช่หลับยากหรอกค่ะไม่คิดจะหลับค่ะนะคะดังนั้นต้องกลับมาปรับนะคะนาฬิกาชีวิตให้ดีโดยเฉพาะการพักผ่อนคนเกิดวันพุธทั้งกลางวันและกลางคืนจะดีค่ะนะคะ